โดยเปิดภาพมามื้อนี้เนาะ ก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนว่าจะเป็น FC ทั้งภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสแกบ้านเฮาเช่นเก่าเช่นเคยทุกคนนี่เนาะ วันนี้กลับมาหาน้องปลาเพิ่นคือเก่า เนาะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซานหรือบ่เนาะ ก็คือเห็นอีหยังพี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นขึ้นเล้าเนาะ เพิ่นเฮ็ดกันหยังเด้อะนะพี่น้องเอ้ย โต โอ้สิให้เข้าไปขายบ่ โอ้ นึกว่าสิให้เข้าไปขายได้หลายเด้น้องปลาเอ้ย
ตัดไปสิ
ข้าวน้องปลาเพิ่นน่ะบ่นี่นะ เบิ่งหาเบิ่งนี่ ยังหลายดี บ่ได้ขายจักเทื่อบ่
บ่
โอ้ ทักทายสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยใช้น้องปลาน่ะป้าดีอยู่พุ อ๋อให้นำกันผู้ละสอบละสอบเลย
มา
อื
กินมาคือ
ม
สระผมแล้วก็ใส่หมวก
<laughs> อืม สิเอาข้าวไปซีมื้อนี้
แม่น
โอ้ ข้าวเพิ่นก็ได้หลายเติบเนาะอ้าวตัวหายไว้หั่นได้ซะ
เขาปลูก
ยังสิหว่านอยู่บ่
ยังชอบหนึ่ง
เอ้ามันบ่งอกบ่หว่านเดือนนี่นะ
ยังว่าแล้วคอยก็ว่าบ่อยากหวานนะ
เขาว่ามันงอกได้
แม่นแหละ
อื้อ มีแต่เอาไปซีได้แล้วว่ะ <laughs> เนาะ โอ
บ่พอ้นะดอก
โอ้ อ่ะพี่น้องเนาะให้เพิ่นให้ข้าวก่อน อ๋อให้ข้าวไปซี ยันฝนตกฝนดินเนาะ
แม่น
โดยทางเฮาก็ไปเลาะเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านน้องปลาก่อนแล้วจังให้น้องปลาเพิ่นให้ข้าวแล้วจังมาคุยนำเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย ป้าท่อน้ำมันห้องน้ำมันบ่นี่ ป้ามาวันนี้บ้านน้องปลาแปลกหูแปลกตาเลยพี่น้องเอ้ย เกาะกายนี่ออกมาอีกเอาสบายดีเด้อ
สบายดี
อ๋อมัดคานเด็กบ่บัดนี้
เออ
สิเทคาน
ไอ้คานบาดนี่
โต สมพอฝนจังบ่ตกแฮงแน่เนาะ
แม่นอันนั้นน่ะจังว่า
<laughs> มันให้บ้านน้องปลาแล้ว
โอ้มัน มันยังให้เฮือนลูกปลาแล้วบ่ว่าผลนี่ก็ได้
แม่น ตั้งแต่โดนบ่นี่
เอออันมาชื้นนี่ ตั้งมาชื้นนี้หวานนี่ก็บ่ได้ก่อเอวมันนี้
โดย มื้อนี้เทคานมื้อนี้เนาะ
เออนี่เทคาน
เทคานถือว่าโอ้ย ได้มื้อนี้เทคานแล้วก็
เออ
มุงได้บัดนี้เนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ยเริ่มแล้วบ้านน้องปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออเริ่มแล้ว
ห้องน้ำเพิ่นก็ท่อก็เอามาเรียบร้อย
เออมาวันนี้ วันนี้
โดยๆๆยังทางในเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นติดบานบ่
เออติดบานทางใน
โอ้ติดบานมันก็อยากซ่าแหน่หน่อยหนึงเนาะ
แม่นเลยเขาบ่มีไผ
เพราะว่ามันบ่มีไฟ
เออ
ต้องใช้มืออย่างเดียว
แม่
โอ้เข้าไปเลาะเบิ่งก่อนเด้อ
เจ้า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 
โดยผู้พี่น้องกันเนาะบ้านน้องปลาเพิ่นก็ ติดบานประตูแล้วว่าซั่น เฮือนครัวเพิ่นก็กำลังก่อออกมากำลังสิเทคาน เอ้าเฮ็ดหยังอะนะ ป้าสิโลดเฮือนปึ้ม <laughs> เอ้ยเพิ่นขึ้นเอาตอกไปมัดเข้าไปสิ ผู้ กำลังสิอันติดบานพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเลาะเขาเบิ่งก่อน ติดฮอดขั้นใดแล้วว่าซั่น
ไม่แดงได้นี่เนาะ
แม่น เดี๋ยวใครจะมันดิ
อืม
มันห่าว
มันห่าวมันสิบ่ลมบ่เนาะ
เอ้า สบายดี
เจ้าสบายดี
โดยสบายดีเด้อ
โดยมายังกันว่าติดบาน
แม่น
โอ้
บานก่อน
ติดบานเงียบได้อยู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ย
แม่นเลย
<laughs> แบบมันบ่มีไฟเนาะ
เอา
แม่น
เวลามันแบบมันบ่อยากลมเล็กๆน้อยๆได้เอายังขูดนี่
ผ้าเลยเดี๋ยวที่ถูที่ไทยใช่
ป้า
โอ้
ผ้าขูดเอาเลย
อืม
<laughs> เนาะ
อยากเอาเมื่อบัดย่ามันหลุมบัดย่ามันเหลืองแห้ง
โอ้ เนาะ
แม่นเลย
โอ
เอาเมื่อ้ปาดนี่ปาดข้างมันนอกแต่ละข้าง้
โอ
จ้างเขา150,000
จ้างเขาเนาะ
เออ
แม่น
แบบว่า
ปาดไปหมดเลย
เฮาติดบานมันก็อยากช้าหน่อยหนึงเนาะ
แม่นแหละซาน้ำเฮามันขับแล้วคอยขูดไป
แม่นบ่คือเฮามีไฟเด้เนาะ
แม่นเลย
มีไฟยังว่ากบถูเลย
เจ็ดคันเดียวเด้
แม่น
เฮาเห็ดเหลืองบัดยามมันแบบมันไหม้เหี่ยวแห้งเหลืองกว่าครับ อันนี้เฮาเห็ดเพื่อไหม้เหี่ยว เห็ดที่ขับไว้
แม่นแม่น พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นกำลังติดบานบ้านน้องปลาพี่น้องเอ้ยหากะ ทางนี้ติดแล้วบ่ยังเนาะ
นะคิดเถอะห้อง้อยู่นั่นแหละ
โอ
โอ้
ลายมือได้เล็กน้อยๆน่ะเนาะเพราะว่ามัน
แม่นว่านี่ได้สามใบ
แม่น มันบ่มีไฟฟ้าคือว่าหั่นแหละ
ที่สวนนอกเพิ่นก็ได้เนาะ
แม่น
ลาบก้อยช่อยเชมาเด้อมื้อนี้เด้อ
อ๋อพี่น้อง โอ้
นี่บ่
โอ้ งามดีพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านน้องปลาติดบานประตูได้ถาข้าวซีนี่โอ้คักขนาดนี่ก็คือบ้านน้องปลา มันคือเป็นทรงโมเดิร์นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าน้องปลาเพิ่นมักเอง ทุกคนเลยพอ อันนี้ก็เป็น ทางข้างเนาะ แปลว่าเพิ่นหากติดบานได้ 4ใบพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ติดซ่าแหน่น้อยหนึงเพราะว่า อีหยัง บ่มีไฟแน่ว่าซั่นไฟฟ้าก็บ่ครบ ถ้าว่าไฟครบก็สิติดแล้วมื้อเดียวอยู่เนาะ
อืม
อันนี้บัดเพิ่นสิถูไถไป เพื่อนบ่เข้าบ่หยังบ่ลมบัดเอาผ้าถากไปนำ
เมื่อเฮ็ดอยู่บ้านบัด เมื่อปาดนั่นน่ะ
โอ
จ้างเขาปาด้ให้ ปาดแล้วบัด คันว่าสิเอาพอดีโลดบัดอย่ามันเหลืองโพด
แม่น
มาแบบไม่ดิบบาด
<laughs>
ว่ากันว่าเอาออกจำนั้นชนหนึ่งนี่แหล้วอย่ามันเหลืองเลยมันสิเหี่ยวแห้งโพด
แม่น สิแหละมันลำบากบ่มีฟืนมีไฟเนาะ
เออแม่น
โอ้ เริ่มมัดแล้วเพิ่นว่าจั่งสิเทเนาะ
เออแล้วพุ่นละ
หากสิได้เทอยู่ติมื้อนี้
เทอยู่ดอกมื้อนี้
<laughs>
เทอยู่ดอกมัดแล้วนี่แหละกะเทใส่แบบใส่หยัง มันเกิดกับตอนเที่ยงตอนบ่ายพุ่นละ
แม่น เพื่อสิมัดแล้วมันก็แม่นง่ายเนาะ
เออ
ห้องน้ำนี่เพิ่นสิขุดทางใดพอนี่
นี่แหละอยู่หม่องนี่
เออ
โถส้วมอยู่ไหนพี่
เฉพาะเพิ่นจั่งตั้งใกล้เนาะ
เออ
ห้องน้ำก็ทางพ่อรับประมูลได้บ่นี่
แม่น
โอ้
อับหมดเลย
เท่าแล้วเฮือนน้องปลาเนาะ
เออ แม่นละ
โดยคือว่าหั้นแหละคันว่าเฮาสิเอาสร้างอื่นก็มันยามไร่ยามนาเนาะ
เออโอ้ยเขาบ่มาเลยบาดนี้
แม่น
มันตัวอื่น
ไผก็ไปยามไร่ไปไร่ไปนา
เพิ่นไปเฮ็ดให้ไถนามัน ซุมข้อยก็ได้ย้อนว่ามันอยู่กับที่
แม่น
เออ
แบบมันอยู่ใกล้ก็เลย
เออ
แล่นเฮ็ดเนาะ
แล่นเฮ็ด
เพื่อ
ตักข้าวมาไว้พุทธ กลางค่ำกลางคืนบ่ย้านหมู่บาด
แม่นยังอันตักไปสีบ่หรือว่าตัก
บ่ตักมือไว้พุทธ
โอ้
ย้านหมู่นี่แหละย้านคนกลางคืนมา
แม่น
เฮานอน
เพราะว่ามันแบบว่าบ่มีไผนอนได้เรือนหลังนี้เนาะ
เออ แม่มันบ่มีผู้นอน
แต่เก่ายังว่าละบ่าวเพิ่น
เอ อ วางหันยามแลงก็ไปหมดปีแล้วจนหากลับมาวาง เดือน6นี่แหละลำบากก็กลับมา
อืม
บาดนี้มันยามผลแล้วก็เอามาไว้พุ่นซะ
แม่น
เออมันนั่นยามแล้งคิดว่าไผก็ บ่ย้านหยังดอกย้านพวกมันขี้ม้าขี้เก๋าเขา
แม่นเพราะว่ามันระวังยากเนาะ
เออมา โอ้ยมาตักเอาหมดแล้วแล้วแหละ
ยามนี้ โอ๊ย <laughs>
เอาไว้อยู่เฮือนพุทธ
โดยไปเลาะเบิ่งข้าวน้องปลาก่อน
เจ้าเจ้า
ยังหลายได้ข้าวน้องปลานี่
เออ
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ขายเด้
แม่นเขาบ่ให้ขาย
<laughs>
เฮ็ดให้กินเลยจะไปขายบ่ได้เด้อ
โย่ มันเป็นราคาเนาะปลา เป็นอะไรกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ยังบ่ได้กินซ้ำบ่อยากบ่
โดย โดย
นั่นมันแนวนั้นได้
เงา ยังบ่อยากฮอดข้าวมื้อนี้ ตักข้าวเมื่อไว้พุ่นบ่
บ่ไปสิ
ไปสีพร้อมเมื่อไว้พร้อม
พร้อมว่าไปนำ
เสียห้องน้ำบ่ได้ละบัดนี้น้องปลาเฮา
โอเค
นี่แหละเอามันนี่เลยบ่
อืม
โอ้
มาวันนี้โอ้เปิดหูแปลกตาเด้อบ้านน้องปลาบัดนี้
<laughs>
มาอีกรอบหน้าพอดีได้ห้องน้ำ
อืม
<laughs>
โดนจังได้มาเทื่อนึงเนาะคือว่า
ที่ล่างมือ
โดย
แหละพี่น้องเอ้ยผู้น้องปลาเฮาคายเด้
โอ้คาย
เป็นเหล้าเนาะ
หาอาบน้ำรถ คือว่าพี่น้องเอ้ยเนาะไปเอาอันเพิ่นท่านได้กินข้าวไปเอาของ มาให้น้องเพิ่นก่อน โดย พี่น้องเอ้ย โอ้เอาของอยู่ของกินมาต้อนน้องปลา เพิ่นท่านได้กินข้าว โอ้ เป็นอะไร มาเห็นเพิ่นใส่บานประตูเลย ฮะ ความรู้สึก
เบิกบานแล้ว
เบิกบาน <laughs>
อืม
เอ้า คอยดึงแน่ เออ
นี่ขนมไทยใบแก้ว นี่
มันดวมบอนเป็นยัง โอ้เพิ่นทันได้ใส่ก่อนมันเด้ อันนี้เพิ่นใส่มันนั่นน่ะแต่เพิ่นสิใส่ไหม
นี่
อ่ะ
ผักขาดกับ
อ่า โดยท่านได้กินข้าวกินน้ำ
ใจจ้า
ก็เลยซื้อปิ้งแน่อิหยังข้าวผัดแน่บ่ กับต้มโดย ตัวนี้เป็นต้มตัวนี้ ต้มเครื่องใน เด้อพยายามกินข้าวไผสิอดข้าวใส่กระเพาะขึ้นฮะ
อีกมุมเถื่อ
<laughs>
เออพี่อยากก็
เป็นได้แต่หาขายประตูบัดนี่
คือมาอัน ล็อกใหญ่แท้น่ะยาว
ใส่พริก
ใส่พิษบ่โอ้ใส่พิษ
เออ
ถูกอยู่หากแต่ว่ามัน ใหญ่ซื่อ
บอกมันใส่อันต้นงานมันบานประตู
เออ ตัวนี้เป็นบานประตูใหญ่
หน่อย
เออแล้วเพิ่นก็แกะออก
คือหอมแท้เนาะ
หอม
หอมกะเอาไปกิน
บ่แม่นหิวข้าวแล้วบ่ <laughs> ได้กินหอมได้ โอ้มันก็สวยเด้เนาะมันก็ฮอดเวลากินข้าวกินน้ำได้พี่น้องเอ้ย
ฮอด8 โมงแล้วพี่จัก เนาะ
อยู่ในมันก็เสียงมืดๆได้ออกมานอกก็แจ้งนะบัดนี้ ระวังเด้อทางนี้มันก็ได้กินคือกันนะฮะ
เขาจะกินได้กว่าเด้
<laughs> เออข้อยละว่าเอ้าฝนตกแล้วบ้านน้องปลาลำนาแล้ววันนี้ว่ะ
ยังไว้ดำจะกบบอก
เลย
คือเก่า
อืม
ฮะ
แค่สิให้เดียวหายังบัดนี้ มาสิถือให้
ไปหามังก็บ่
ฝากให้ก็ได้ <laughs> บ่ก็ยังบ่ตอกประตูเนาะโอ้ยข่อยย้านโอ้ยบ่ได้นะ เฮ็ดให้เด้อบัดนี้
นี่ก็ทำด้วยประตูเลยซื้อไปกิน
ห้อยนำหั้นบ่ได้บ่
บอกแล้วยาสาวอร่อยเอาไว้กิน
<laughs> ถือไปนำซะ
เดี๋ยวมันเป็น
เมื่อเอาเข้าบ่
เลย
โอ้
พาว่าถูกจะไหน
มาสู่แม่นี่ โอ้ย โอ้ โอ้พายติบมาเลยระวังทางหลัง <laughs> โต้ พายติบข้าวมากินข้าวน้องปลาเอ้ย
เออเสียงเด้ลูก
เพิ่นทันได้กินข้าว เนาะ โต้ โอ้
มาเพื่อเอาบัวลงมาเลย
โห <laughs> ขึ้นมาทั่วบ่วงบัดนี้ น้องเตี้ยไปทางไหนคือบ่เห็น
เตี้ยไปบ้านเวียงแล้ว
ไปบ้านเวียงไปหยังอะน่ะ
ไปเสียหยามันซอยป้า
โอ้ คิดว่าไปดำนา <laughs> สิขึ้นได้บัดนี้ ป้าปีนขึ้นเลย
โดดลงมาลูก
ระวังเด้อ ระวังระวัง ถ้าว่าเฮาสิเฮ็ดอันเดียวพร้อมกันมันสิช้าเนาะ
ช้าแล้วมันก็ยืนเริ่มๆ
แม่น อันนี้แค่แน่เอ้าใส่เสื้อลูกชายน่ะ
เออ อัน เพิ่นเขาออกมาเลยได้
เออ
บ่แม่นว่าเขาออกให้เขาออกยันฝนตกผ้าลงพอได้เห็ดน้ำไห้น้ำนาอยู่นะ
อืมโดย
เออ
บางทีบัดอันฝนตกเนี่ยเพิ่นลงไถไร่ไถนาใครแน่เนาะ
แม่น
อ่า
นี่แหละเตรียมสิมาขุดน้ำสางให้เขาขุดอัน ท่อลงนั่นแหละเขา
<laughs> ขุดคายอยู่เดี๋ยวนี้ยามนี้มันนั่น
แต่นี้มันบ่หลาย
แม่น
ขุดให้ซื่อๆดอก
แบบว่ามันนั่นว่าดินกับดินอ่อนแน่เนาะ
ดินอ่อนแน่ใครแน่
แม่นแม่นแม่น โอ้พี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งเฮือนน้องปลาห้อมๆก่อนเด้อบาดนี้ FC เพิ่นว่า รีวิวบ้านน้องปลาให้เบิ่งแหน่ว่าฮอดขั้นใดแล้วว่าซั่นเนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
<laughs> ทางสแก้วก็โอ้ยเพื่อนสิได้มีโอกาสมาพี่น้องเอ้ย ยากเวียกยากงาน โอ้ ทางนี้เพิ่นก็ กำลัง ขมุบขมุมอยู่ โอ้มาเต้า ใส่บานประตู บ่นี่ แล้วบ่ห้องนี่
นี่บ่ แล้ว
คือว่าเลยเนาะถ้ามีไฟยันได้บดอยู่เนาะ
เออหมดแล้ว
โอ้ กินข้าวกินน้ำกันเบิดอะบ่
แล้วหมดแล้ว
โอ้ ยังใครเท่าท่านได้ดำให้ดำหน้าเนาะ
แม่น ดำน้ำอยู่
<laughs> เออ
ดำมื้อละให้ละไรละ
แม่นดำพอยิกพอนั่นเนาะ มันใครอยู่ได้ดำกะแบบว่า
แม่น
มันผลห้วยแน่ มันบ่ได้พี่น้อย มาน้องปลาเพิ่น เริ่มใส่บานประตูแล้วพี่น้องเนาะ โดย โอ้ อ่ะกระสันสแก้วกะ สีพอประมาณนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคน น้องปลาเพิ่นกำลังเตรียมสิกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย กะสิลาน้องเพิ่นเลย โดยให้เพิ่นเตรียมกินข้าวกินน้ำกันเด้อท่านทางแม่ก็จะได้ขอจบคลิปเลยเนาะลาป้าลาลุงกันเนาะ
สบายดี
โดย พี่น้องเอ้ยผู้บ้านน้องปลากับพี่น้องเอ้ย ผู้ บ้านน้องปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเพิ่นก็กำลังเริ่มสิติดบานพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เพิ่นสร้างเพิ่นติดบาน ตั้งแต่เมื่อวานนี่แต่ว่าบ่แล้วยังบ่แล้วเพราะว่าเครื่องมือมันบ่ค่อยครบเนาะพอมีฟืนมีไฟก็เลยมื้อนี้ก็เริ่มติดบานได้แล้วก็ทางพ่อใหญ่เพิ่นก็ สิเทคานพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เกาะกายเฮือนครัวน้องออกไปแล้วว่าซั่นเนาะก็ได้อกดีใจนำน้องเพิ่นที่ว่า ได้เฮือน ความฝันน้องเป็นจริงแล้วว่าซั่นเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้เนาะก็พบกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี